Know you've been hurt by someone else.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรัก ruk.sherene นะคะ ทางช่องทาง YouTube อีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพิ่งลงลุคนี้ไปค่ะทุกคนแล้วก็คือผลตอบรับนะคะ ดีมากทั้งในช่องทางเพจแล้วก็ ไอ จี นะคะ แล้วทีเนี้ยคือรักแต่งตามคนที่เขาแต่งหน้าแบบไม่แน่ใจเกาหลีหรือจีนนะคะลุคมันจะออกมาแบบคล้ายๆกันค่ะเพื่อนๆนี่ที่ทำตามนะคะ หลายคนที่เห็นลุคนี้แล้วบอกว่าขอ How to หน่อยนะคะ ก็รักก็เลยให้โหวตค่ะว่าจะเอาคลิปสั้นใน Reel หรือ TikTok หรือว่าจะเอาคลิปใน YouTube ปรากฏว่าผลใน YouTube นะคะ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย คนบอกว่าให้ทำคลิป How to ใน YouTube แบบละเอียดยิบยิบดังนั้นวันนี้ค่ะ เลยมาจัดให้นะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆแต่งไปทีละสเต็ปเลย แล้วก็เพื่อนๆสามารถไปแต่งตามกันได้เลยนะคะ ไม่ยากค่ะ มาเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มขั้นตอนแรกตั้งแต่การบำรุงผิวเลยนะคะ และจะทาลิปไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเวลาทาลิปสีแล้วเนี่ยปากจะได้ไม่ลอกนะคะ อันนี้ใช้ลิปของคาแรงนะคะ Hydra Essential ตัวนี้นี่ความจริงชอบทาก่อนนอนด้วยนะคะ โบกไปเลยหนาๆ ก็จะช่วยทำให้แบบตื่นมาผิวปากอิ่มฟูมากทั้งๆที่ดื่มน้ำน้อยนะคะ แล้วก็แน่นอนก่อนที่จะทากันแดดหรือทารองพื้นนะคะ ใช้วิตามิน Enrich Face Base นะคะ ของ Bobbi Brown ก็คือลดเตรียมผิวได้ดีมาก เนื้อเขาก็จะเข้มข้นแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยชอบ
Girls all get a little taste out. Pushing me away so I got space out. Dealing with a heart that I can't break. I'll be there for you. I would care.
เนี่ยจะเห็นว่าทาก่อนที่จะแต่งหน้าก็คือผิวดีมากนะคะ หลังจากนั้นนะคะกันแดดเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือใช้บ่อยแล้วก็เป็น favorite ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นของ Kindness นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกเลย เนื้อดีมาก คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพื่อนๆ เอามาแต่งแต่ละสเต็ปให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะคะ ว่าเป็นยังไง
'Cause if you let me.
หลังจากที่รอให้ผิวแห้งแล้วนะคะ ใช้ตัวนี้เลยค่ะ ขั้นตอนของรักอาจจะแปลกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาปกติแล้วอะรักลองมาหลายวิธีแล้ว ถ้าสมมุติทารองพื้นก่อน หลังจากนั้นค่อยปัดคิ้วเนี่ย มันจะทำให้แบบช่วงเวลาที่เราปัดคิ้วแนบสนิทผิวเลยอะรองพื้นอะมันจะเป็นเส้นค่ะทุกคน ดังนั้นอะสิ่งที่รักแก้ไขปัญหานี้หลังจากที่ทำมาหลายครั้งแล้วนะคะ นั่นก็คือยังไม่ต้องลงรองพื้นหรืออะไรทั้งสิ้น หลังจากลงกันแดดก็คือปัดคิ้วได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นที่ปัดคิ้วของ Benefit นะคะ twenty-four hour Brow Setter ค่ะ ตัวนี้ใช้บ่อยมาก ดีมากๆเลย ตัวรองพื้นที่รักใช้นะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะของ Bobbi Brown นะคะ คือใช้ Bobbi Brown เยอะเนาะแต่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะ เพื่อนๆ คือหยิบมาใช้นะคะ ชอบ Bobbi Brown Intensive Serum Foundation อันนี้สีที่เราใช้จะชื่อว่าสีแซนนะคะ พวกรอยดำต่างๆนะคะ กับรอยใต้ตาต่างๆ เดี๋ยวค่อยมาเก็บงานคอนซีลเลอร์นะคะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราไปทำคิ้วก่อนเลยนะคะ จะใช้แปรงหัวตัดแบบนี้ค่ะ คือจาก reference อะคิ้วเขาค่อนข้างที่จะสีอ่อน แต่ว่าคิ้วรักอะเป็นคนคิ้วเข้มนะคะ ดังนั้นสีที่รักจะใช้เขียนคิ้วอะจะเป็นสีค่อนข้างจะอ่อน ซึ่งรักไม่มีรักก็เลยประยุกต์เอาตัวเขาเรียกว่าเป็น bronzer นะคะของ Benefit ชื่อว่า Hoola ตัวนี้นะคะ เอามาใช้กับแปรงอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาเขียนคิ้วนะคะเพื่อนๆ อ่ะประมาณนี้นะคะ ต่อมา งานตา อันนี้ก็เหมือนกันคือตาที่แต่งออกมาสีมันจะคล้ายๆแก้มเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยรักก็เลยเอาสีตากับสีแก้มเนี่ยใช้อันเดียวกันค่ะ ปัดแก้มเนี่ยจะเน้นเป็นสีชมพูเลย ใช้ตัวนี้นะคะของ Hourglass Ambient Sublime Flush นะคะ
That's what I do. I'll take care of you.
ส่วนตานะคะก็สีเดียวกันก็คือท้ายทั่วเปลือกตาเลย
I've loved and I've lost.
แล้วก็ทาด้านล่างด้วย
About you and they told me things, but my mind didn't change.
สิ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คือเขียนตาให้ดูมีถุงน้ำใต้ตาเป็น dolly eye นะคะ แน่นอนก็ใช้เหมือนวิธีการเดียวกับการเขียนคิ้วเลยนะคะ แต่ว่าเอามาวาดบริเวณใต้ตา
I die real, cause that truth hurts and those lies heal, and you can't sleep thinking that he lies still, so you cry still, tears all in the
อยู่ๆก็มี dolly eye แล้วก็ตัวนี้นะคะเราใช้ของ Sisley นะ Phyto Eye Twist สีเบอร์ สิบหก นะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาล
Trying to run from that
เป็นหัวแบบนี้นะคะ เอาไว้เขียนตา ก็เขียนไปเลยนะคะ ชิดขอบตา ไม่ให้หางตามันวิงวิง เป็นแบบเหมือน cat eye
We will change the pace and we'll just go slow. You won't ever have to worry. You won't ever have to hide.
แล้วก็เขียนใต้ตานิดนึงนะคะ
In my eyes,
ต่อมานะคะจะเห็นว่าหางตาเนี่ยเขาเขียนสีขาวๆบริเวณตานิดนึง เป็นสีขาวเป็นปากกาเขียนสีขาวชื่อว่า Mille Superstar Glittering Gel Liner มานี้ โอเค ไปต่อ อันนี้เราจะใช้ร่างด้วยนะคะ บริเวณหัวตาเราจะร่างไว้เพื่อว่าเวลาลง glitter จะได้ลงแม่นๆนะคะ ก็บริเวณหัวตาไปถึงกลางตาใต้ตาข้างล่าง
Don't be so ashamed. I've had mine, you've had yours, we both know. We know.
นี่ประมาณนี้นะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันจะต้องแบบวิงอีก ดังนั้นสิ่งที่เราจะใช้ต่อไปนี้ค่ะ อันนี้เป็นตัว glitter นะคะของ Stella ซื้อมานานมากจาก Sephora นะคะสองอันนี้ สีมันก็จะเอาออกมาผสมกันผสมกันอะ ชื่อสีว่า Pink Wing Wing กับ Kitten Karma นะคะ เอา Pink Wing Wing ก่อน ตัวนี้จะเป็นสีขาวที่ออกแบบชมพู นี่มีความสดใสขึ้นมาละ ต่อจากนี้งานหินนิดนึง ตาข้างบนเราจะค่อยๆขีดนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆเอานิ้วเบลนอย่างนี้ อย่างนี้ เห็นปะมันก็จะชัดขึ้น อีกด้านหนึ่งด้วยนะ เห็นปะชัดขึ้น ต่อมาใช้สีทองบริเวณหัวตาไปกลางตา แล้วก็มาเติมตรงบริเวณข้างบนด้วย เดี๋ยวเราจะมาปัดมาสคาร่าแล้วก็ดัดขนตากันค่ะ ที่ดัดขนตานะคะเราใช้ของอันนี้คือดีมากๆ เป็นของ Beauty Buffet นี่ Gino McCray นะคะ คือเลิศมาก สามารถงัดขนตาแล้วขึ้นมาได้ ปกติขนตาแล้วจะแบบไม่งอนเลย อ่ะ เป็นไง เริ่มมาละ เริ่มมา
Yourself.
ประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะติดขนตาปลอม ขนตาปลอมที่ใช้นะคะ อันนี้เลย เป็นของ Bling Bling Lashes นะคะ นี่ อันนี้คือขนตาล่างนะคะ เราก็ทำการใช้แหนบแล้วก็กาวติดขนตาปลอมนะคะ กาวติดขนตาปลอมเนี่ยทาไว้เลยบริเวณมือนะคะ เพราะว่าถ้าเวลาติดขนตาปลอมทีละเส้นอะเราจะเอามาติดตรงนี้อย่างนี้ อย่างนี้ เป่าๆนิดนึงแล้วก็มาติด เนี่ยค่ะทุกคนเห็นป่ะติดไปแล้วเส้นหนึ่ง มันจะเป็นงานละเอียดนิดนึงนะอันเนี้ย
Life with no fun, please don't be so ashamed. I've had mine, you've had yours, we both know.
นี่ สีช่อ อีกด้านหนึ่งติดด้วย
'Cause that truth hurts and those lies heal, and you can't sleep thinking that he lies still, so you.
อันนี้ขนตาล่างติดไปหมดแล้วนะคะ เหลือขนตาบน เราก็ใช้เหมือนเดิมนะคะ เป็น Bling Bling Lashes นะคะ ตัวนี้เป็นขนตาบนที่แบบค่อยๆติดทีละช่อนะคะ ขนตาบนก็คือนี่ค่ะ เริ่มติดเลยค่ะ บริเวณหางตากลางตา อันนี้ติดไปสี่ช่อแล้วนะคะ จะได้ประมาณนี้ รอกาวแห้งหน่อย เห็นปะ นี่คือด้านที่ติดแล้วมันจะมีความฟูฟูละมุนละมุนหน่อย ด้านนี้ยังไม่ได้ติดนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดตรงบริเวณตาอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเรามาประมาณนี้เพื่อความคมของตานะคะ ตอนนี้ก็คือรอกาวติดขนตาปลอมแห้งนะคะ ระหว่างนั้นเนี่ยเราจะมาใช้คอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์ที่รัคใช้เนี่ยก็จะเป็นช่วงนี้เห่อะมากของ Hourglass นะคะ ซื้อมาใหม่แล้วนะคะ อันนี้คือหมดไปแล้วให้ดูเฉยหมดแบบหมดเกลี้ยงอะทุกคนเดี๋ยวหมดคือหมดเกลี้ยงนะคะ อันนี้คือให้ดู ก็จะมาเก็บรายละเอียดตรงบริเวณคางนิดหน่อยนะคะ ตรงที่เป็นรอยสิวอะไรเงี้ย แล้วก็ร่องจมูก แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็จะมา contour ผิวนะคะ โดยใช้ตัวนี้แหละ ตัวที่เอาไปเขียนตานะคะ กับเขียนคิ้ว Hoola ของ Benefit นะคะ ก็จะ shading บริเวณเงาตรงจมูกนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ทาลิปก่อน ลิปก็คือใช้ของ L'Oreal Paris นะคะ สีเบอร์ สามศูนย์สี่ รุ่นนี้เลย จะเป็นสีที่ออกส้มๆ กึ่งกึ่งแดงนะคะ แล้วก็ใช้แปรงนะคะ เกลี่ยให้มันเบลอๆนะคะ
I still tears all in a pillowcase. Big girls all get a little taste out. Pushing me away so I can space out. Dealing with a heart that I can't break. I'll be there for you. I would care.
คือลุคเนี้ยเขาเขียนปากบนชัดมาก
From that, say you're done with that. On your face, girl, it just don't show. When you're ready, just say you're ready. When all the baggage
อย่างนี้ แล้วเราก็จะทาซ้ำไปอีกทีหนึ่งให้แบบสีมันเข้มๆ
won't ever Have to worry. You won't ever.
ประมาณนี้ แล้วไม่พอนะคะ ลุคนี้ก็คือแบบจะเห็นว่าปากเขาวาวมากนะคะ ดังนั้นตัวนี้คือสิ่งที่รักชอบมากนะคะ ตัวนี้เป็น Kiehl's Love Oil for Lips นะคะ เป็น Lip Oil จาก Kiehl's ค่ะ ทาทับไปนะคะ นี่ให้มันมีความเงาเงาเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ประมาณนี้ จะบอกว่าลุคเนี้ยอย่างจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ เขาใช้ไฮไลท์ตัวเดียวกับที่ตานะคะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ตัว glitter เนี่ยแหละทาจมูกนะคะ เขาจะชัดมากบริเวณตรงนี้ แล้วเราก็ค่อยๆเอานิ้วเกลี่ยนะคะ
One time, been in love, one time.
อืม เป็นไง ต่อมาเห็นไหมว่าเขาอะมีขี้แมงวันตรงจมูก ดังนั้นเดี๋ยวเราจะจุดนะคะ อันนี้คือรูปถ่ายอะกับตัวจริงมันจะสลับด้านกันนิดนึง ดังนั้นเดี๋ยวเราจะจุดตรงนี้ เอ่อ รักใช้อายไลเนอร์นะคะ ของชิเซโด หัวเขาจะเป็นแบบอย่างนี้นะ หัวมันจะเล็กมาก จุดแล้วตรงจมูก เห็นไหม แล้วก็มาเติมขนตาเล็กๆนะคะ บริเวณใต้ตาล่างนิดนึง
Being alone, you ain't the only one. You hate the fact that you bought the dream and they sold you one.
ประมาณนี้ค่ะทุกคน ขอตบแป้งนิดนึงนะคะ อันนี้ใช้แป้งที่ลงใน Favorite เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแป้งของ Bobbi Brown เป็น Press Powder ไม่มีส่วนผสมของรองพื้น แต่ว่าช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำผมแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาถ่ายรูปนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ไปใส่ contact lens มาแล้วนะคะ ตัวนี้ contact lens ที่รักใช้คือ Lisola นะคะ เป็นตัวเนี้ย แล้วก็เป็นสีชื่อว่า Tropical Green นะคะ ใส่ออกมาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็น finish look นะคะ เวลาถ่ายรูปก็คือแบบ
They sold you one. You love your friends, but somebody should've told you something.
ถ่ายตรงนี้ใช่ไหมคะ อย่างนี้มันจะมีไรผมแบบผ่านๆ เราก็จะดึงไรผมออกมา ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆสำหรับใครที่ชอบลุคนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เออคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆออกมานะคะ ให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ แล้วก็ถ้าใครลองแต่งแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันทีค่ะ โอเค มีคำถามอะไร คอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวมาตอบวันนี้ลาแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย